เอาแล้วกันนะครับวันนี้ผมช่องภูมิภูมิเจ็ดแปดเก้าเก้านะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนฟาร์มเกาะใหม่กันนะครับเออเกาะใหม่นะครับเกาะบิ๊กมัมนะครับ เออ เดี๋ยวสอนฟาร์มเลยนะครับ จุด save spawn ของเกาะบิ๊กมัมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นที่ save spawn นะครับนี่ แล้วก็จุดรับ quest แรกนะครับ คือตรงนี้นะครับ เวลตันประมาณ สองพันสามร้อย นะครับ อันนี้ สองพันสองร้อย ฟาร์มจนถึง สองพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ นี่ quest สองก็ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ให้เรามาฟาร์มตรงนี้นะครับ จุดเกิด monster นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จุดเกิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดรับ quest ต่อไปนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดินตามผมมาเลยนะครับ จุดรับ quest ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นผู้หญิงคนนี้นะครับ ผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย เอออานานะครับ ก็ เวลอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบนะ quest นะครับ ก็ ฟาร์มแถวนี้นะครับ ส่วน quest ต่อไปก็ quest สองนะครับ สองร้อย สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งเนี่ยเออประมาณนี้นะครับ